6 ข้อนะครับที่คนอยากผอมมักจะพลาดกันอยู่เสมอนะครับลองไปฟังกันดูนะครับถ้าคุณฟังคลิปนี้จนจบนะครับและนำไปปรับใช้เนี่ยการลดน้ำหนักคุณก็จะง่ายขึ้นเลยนะครับอันที่1เลยนะครับก็คือการเลือกกินแต่ low fat นะ <laughs> ครับเนาะโดยไม่ได้เช็คว่าอาหารนั้นนะครับมีน้ำตาลสูงหรือเปล่านะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในป้าย low fat เนี่ยอ่านให้ละเอียดนะครับส่วนที่2ครับเน้นออกกำลัง นะครับไม่ดูแลอาหารการกินออกกำลังอย่างเดียวเลยนะครับทั้งที่จริงแล้วนะครับการลดพุงนั้นนะครับการปรับอาหารหรือโภชนาการเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าอีกนะครับมันถึงชอบมีคำกล่าวนะครับว่ากินเนี่ย80 ออกกำลังเนี่ย 20% นะครับจะมีผลเนาะอันที่3ครับดื่มน้ำผลไม้นะครับทั้งน้ำผลไม้แปรรูปสำเร็จรูปหรือแบบคั้นแยกกากก็ตามนะครับมันจะส่งผลให้น้ำตาลนะครับในจากผลไม้ตัวนั้นมันซึมเข้าสู่เลือดได้เร็วขึ้นนะครับทำให้อ้วนง่ายขึ้นนะส่วนที่4นะครับยังดื่มแอลกอฮอล์อยู่ว้าวสายแอลนะครับเหล้าเนี่ยจัดเป็นเครื่องดื่มนะครับที่ให้พลังงานสูงนะครับส่งเสริมให้มีไขมันเนี่ยที่พุงเนี่ยสะสมมากขึ้นเร็วขึ้นนะครับอันที่5นี่นอนไม่พอ <laughs> นะครับเนาะอดนอนเนี่ยส่งผลให้ฮอร์โมนเครียดมันสูงขึ้นนะครับทำให้เราหิวเก่งขึ้นนะครับและไขมันเนี่ยสะสมในร่างกายได้ง่ายขึ้นอันท้ายสุดเลยคืออันที่6คำนวณแต่แคลอรี่อยู่นั่นนะครับไม่คิดถึงคำนึงถึงประเภทของอาหารนะครับการเลือกกินแป้งดีไขมันดีนะครับโปรตีนดีๆนะครับสำคัญไม่น้อยกว่าไปตัวเลขนะครับแคลอรี่ที่ส่งพลังงานนะครับ เพราะนั้นเนี่ยนะครับ6ข้อตัวนี้เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับถ้าใครนะครับสนใจอยากลดน้ำหนักนะครับอยากจะปรึกษานะครับว่าการลดยังไงนะครับพิมพ์น้ำหนักส่วนสูงเข้ามาในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะช่วยไปตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ